ขอสวัสดี สวัสดีป้อแม่ปี้น้องตังหลายเนาะ ตี้วันนี้ตุ๊ข่อยได้มาสอน 苹果手机 iPhone นะ ตี้หื้อใส่ฟอนต์จื้อที่โตไตธรรมเฮานี่ แล้วก็สูงโตไตหากั๋น โตธรรมเฮานี่หากั๋นเนาะ แล้วก็นี่วันนี้ตุ๊ข่อยได้มาสอน ตี้นึ่งนี่วิธีหื้อใส่ หื้ออ่านจองเนาะ ตี้นึ่งเฮาเต็กเข้าตี้นี่ App Store นี่นะ เต็กเข้าตี้นี่ไป เฮาตี้ไปสาจ่ายอันย้อนเจียนอันนึ่งนะ จื้อว่าไตธรรมเนาะ ตี้เจ้าหัน ก้อยหันจื้อมันอยู่แล้วเนาะ TAITHAM ไตธรรม แล้วก็ตี้หาตวย แล้วก็มันก็มีมานี่นะ แล้วก็เต็กสาจ่ายเนาะ เต็กสาจ่ายแล้วก็ตี้ได้อ่านจองนะ มันอาจจะ กะได้ว่องโหลเฮาไวก็มันตี้ไวพ่อง กะได้ว่องโหลเฮา อินเทอร์เน็ตเฮาแหละเจิงก็มันก็ตี้เจิงพ่องเนาะ ขอหื้อใจ๋เย็นๆ ไปถ้าเนาะ นี่ไตธรรมเนาะ มีปิ้นตุ๊ปี้เขาไปเจียงตุงเมืองขึ้นนะ ตุ๊ปี้มาเสียงแดงได้เอาจิตใส่ใจ๋เสกับตังหลายผู้หลายตนเติมจอยกั๋น แต่งออกมาเนาะ อันนี้ก็เป๋นก๋านตี้ดีหื้อเฮาเป๋นโคไตหากั๋นเนาะ อู้กั๋นเนาะ นี่เฮาดาวน์โหลดแล้วก็เฮามาตองตี้นี่นะ มาตองตี้นี่ มันตี้มาอยู่หน้าตับมันตี้นี่นะ มันตี้มาอยู่หน้าตับมันตี้นี่ แล้วก็เฮาก็เต็กเข้าไป ไตธรรมเต็กเข้าไป อันนี้นี่ก๋านวิธีบอกมันนะ นี่เฮาตองสายเย มันมีมานี่นะ หน้าตี้สอง เฮานั่นเนาะ เฮาเต็กเข้าตี้นี่ คลิก เฮาก็อ่านจองจื้อที่มันเนาะ นี่ มันออกมานี่มานะ ไตธรรม KH iOS 2 เนาะ แล้วก็เฮาอ่านจองรหัสโซจีเฮา เจียนผ่านโซ่มัน เฮาเต็กเข้าไป แล้วก็อ่านจอง วันเชิงแล้วนะ แล้วก็เฮาปอกไปตี้ 设置 ตี้นี่ แล้วก็ไปตองตี้เจียนผ่านมัน เจียนผ่านนี่เปิ้นต๋ามปกตินี่เปิ้นมีไว้สองเจื้อสามเจื้อเนาะ ตั๋วหอ ตั๋วกะลา อังกฤษเนาะ แล้วก็เฮาไปแถมแถมอันนึ่ง นี่จื้อว่าไตธรรมนี่ เฮาแถมเข้ามา แถมเข้ามาแล้วก็เรื่องนี้เจียนผ่านเฮามีสี่อันเนาะนะ เจียนผ่านมันมีสี่อันก็เฮาเต็กสังก็ได้นะ พวกนี้นะ จากตี้เตรียมมาเฮาเต็กสินสีเนาะ เฮาเต็กสินสีหากั๋น แล้วเฮาเต็กมานี่ เฮาเป๋นเจียนผ่านมันนี่ ตั๋วไทย ตั๋วไตธรรมเฮา แล้วก็ตั๋วหอ ตั๋วกะลาเนาะ เฮาเลือกเต็กตั๋วไตธรรมเฮาตวยนะ เตรียมเฮาเต็ก 12 ปันนา สะ ไม้กี แล้วก็สะปะปะไตมัน สะ ไม้กอง สอง ปะ ไม้กั๋น ปันนา 12 ปันนาเนาะ มันเต็กมานี่ แล้วก็ในนี้ปอดตี้นึ่งนี่ข่อยสอนหื้อซื้ออ่านจองนะ หื้อซื้อ install นะ แล้วก็ปอดตี้สองนี่ข่อยตี้สอนหื้อเต็ก หื้อพิมพ์เนาะ อันนี้นี่สอนไปต่ออีกเนาะ ขอยินดีกับป้อแม่ปี้น้องตังหลายเนาะ สวัสดีข่อยเนาะ